ถ้าพี่เล็กเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยสิ่งแรกที่พี่เล็กจะลองทำคือลองขายเองนะครับ
ค่ะ
แต่ลองขายเองดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าจะต้องลงไปขายเองเพื่อเอายอดมานะครับด้วยตัวเองตลอดชีวิตแต่ลงไปขายเองเพื่อที่ว่าเราจะได้เข้าใจว่าถ้าเราจ้างเซลล์มาเซลล์คนนี้ต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะ อืม
สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sales Clinic รายการที่จะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวเรื่องการขายให้กับทุกท่านกับผมเล็กกฤตนันท์วิโรจน์สายลีเจ้าของเพจ Sales หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่มอบคอนเทนต์เรื่องการขายและบริหารทีมขายให้กับทุกท่านตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน มารอติดตามกันเลยครับว่าใน episode นี้ใครบ้างที่จะเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษของเรา เอาละครับ episode แรกสรุปไปแล้วนะครับว่าฝ่ายขายจำเป็นต้องมีหรือไม่คราวนี้มาลองดูกันครับว่าถ้าจะหาฝ่ายขายเข้ามาเราจะเลือกอย่างไร
ค่ะก็คือเรายังเราอย่างนี้มีต้องสร้างทีมเซลล์ยังไงอะคะพี่เล็กต้องเริ่มจากตรงจุดไหนตอนนี้คือเหมือนแบบว่า zero เลย มันยากซื้อสำหรับมี่คือถ้าสมมติเป็น
โอเค
digital marketing เนี่ยโอ้โหง่ายมากเลยสามารถเหมือนแบบ
ครับ
บอกได้เลยแต่พอเป็นเซลล์ปุ๊บแบบเรามี่ต้อง reset ตัวเองไว้ตรงไหนคะ
โอเค
อืม
อันนี้ขออนุญาตให้คำตอบในฐานะพี่เล็กเป็นเจ้าของกิจการด้วย
ค่ะ
นะครับย้อนกลับไปตอนที่เปิดบริษัทเองนะครับตอนแรกเนี่ยคิดวิธีง่ายๆก็คือโอเคงั้นจ้างเซลล์มาก็เอาเงินฟาดไปจ้างเงินเดือนแล้วก็ให้ค่าคอมเยอะๆเดี๋ยวเขาจะไปขายแทนเรา
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าเสียสองเด้งเด้งแรกก็คือจ้างมาปั๊บยอดขายก็ไม่มา
ค่ะ
เงินทุนก็จมลงไปอีกโอเคนะครับ นอกจากนั้นยังต้องเสียเวลาไปนั่งโค้ชบางทีต้องลงไปขายเองนะครับ
ค่ะ
อะไรต่างๆไม่ไม่เดินหน้าเลยงั้น
อืม
พี่เล็กก็เลยต้องย้อนกลับมาที่เบสิกสุดๆวิธีแรกคือเราต้องลองขายเองก่อน
อืม
นะครับถ้าพี่เล็กเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยสิ่งแรกที่พี่เล็กจะลองทำคือลองขายเองนะครับ
ค่ะ
แต่ลองขายเองดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าจะต้องลงไปขายเองเพื่อเอายอดมานะครับด้วยตัวเองตลอดชีวิตแต่ลงไปขายเองเพื่อที่ว่าเราจะได้เข้าใจว่าถ้าเราจ้างเซลล์มาเซลล์คนนี้ต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะ อืม
นะครับ เสร็จปั๊บพอเริ่มยอดมาเราเริ่มรู้ทรงเริ่มรู้ทางในระดับหนึ่งปั๊บนะครับ step ถัดไปคือเราต้องเริ่มจ้าง
อืม
แต่ตอนจ้างปั๊บเราจะรู้ทันทีว่าเราจะอยากจะได้คนสไตล์ไหน character แบบไหน based on สิ่งที่เราทำเองตอนที่เป็นเซลล์
โอเค อ๋อพอเรื่องนี้ด้วยอะค่ะเหมือนแบบว่ามี่ก็มีเถียงกับทาง
ครับ
partner เหมือนกันว่าเอ๊ะเราสุดท้ายเวลาเราจะรับเซลล์เราก็เราก็ลองแบบประกาศหา
ครับ ครับ
job description ไม่ตรงสักทีนึงเหมือนเราแบบ
อืม
สุดท้ายแล้วเราก็ต้องมานั่งดูว่าเอ๊ะเราต้องการคนแบบไหนกันแน่หลังจากที่เราลงตลาดเองแล้วก็รู้ process ทุกอย่างเองถูกไหมคะพี่เล็ก
ใช่ครับ
อืม
เพราะการลงตลาดเองคือไม่ใช่หมายความว่าโอ้โหอาจอาจจะไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่อย่างน้อยต้องได้แบบ
ค่ะ
mood and tone ว่าอ๋อ ความยากง่ายมันเป็นแบบนี้
อืม
อ๋อ สไตล์ลูกค้าเป็นแบบนี้
อืม
อ๋อ เราจะเอาเซลล์ที่มันแบบ อื้อหือ qualification สูงมากๆ
อืม
เป็นเซลล์แนวไฮโซสุดๆ ก็น่าจะไม่รอด เพราะงานของเราเนี่ยเป็น
อืม
dirty work ในระดับหนึ่ง
อืม
หรือเราดูแล้วว่า เฮ้ย เราจะเอาเป็นแบบเซลแมนจ๋าๆ แค่พูดคล่องปรื้ดอย่างเดียวไม่ได้
ค่ะ
ต้องเอาคนที่แบบ
อ่า
strategic สุดๆนะต้องทำงานแอดมินเก่งๆ
อ่าอ่า
คู่กัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะอย่าลืมว่าเซลล์ของแต่ละ industry เนี่ย character ก็ต่างกันออกไป่
อาโอเค
ครับ
ก็อย่างของมี่ก็คืออาจจะต้องหาคนที่เหมือนถ้าเป็นเซลล์ก็คืออาจจะต้อง
อืม
รู้จักเรื่องของ digital marketing ในระดับหนึ่งถูกไหมคะพี่เล็กคือหมายถึงยังไงคะพี่เล็กเราควรจะมีคนที่วิ่งเข้าหาลูกค้าหนึ่งคน
อืม อืม
แล้วก็คนช่วย support อย่างอื่นด้วยไหมคะอย่างที่เคยเคยไปเห็นเวลาที่แบบลงสมัครงานจะมี
อืม
sales co
อืม
กับ direct sale อะไรเงี้ยคือสุดท้ายแล้วคือทีมมี่ตอนนี้คือถ้าเริ่มต้นคือต้องมีเซลล์ส่วนไหนก่อนคะ
อืม
sales co ก่อนหรือว่า
อืม อืม
direct sales ก่อนค่ะ
โอเคอืม Sales Co กับเซลล์ที่ออกไปวิ่งเนี่ยอาจจะต่างกันตรงที่คนหนึ่งเหมือนกับเป็น
ค่ะ
coordinator ชื่อบอกอยู่แล้วคือแค่ประสานงานอย่างเดียว
ค่ะ อืม
งานอาจจะเป็นกึ่งลูกครึ่ง เช่นเป็นแค่แอดมินกับ telesales ที่คอยดูแล
ค่ะ ค่ะ
กับอีกคนหนึ่งที่เป็นแนว sales hunter เลยนะครับ คือเป็นเซลล์ที่หายอดจริงๆ
ค่ะ
ออกไปเจอลูกค้าใหม่ ออกไปเจรจาการขาย พยายามโน้มน้าวลูกค้านะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นต้องย้อนกลับไปดูที่ character ของลูกค้ากลุ่มเรา อย่างเช่นถ้าพี่เล็กเข้าใจไม่ผิดเนาะ
อืม
ลูกค้าของ StepsAcademy วันนี้เนี่ยคือเป็น corporate
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ ซึ่ง corporate เนี่ยแนวโน้มคือถ้าเปรียบเทียบเนาะอาจจะไม่ได้เหมือนแม่ค้าออนไลน์ที่ซื้อแบบของเป็น mass ดังนั้นจะมีกระบวนการขั้นตอนการตัดสินใจ
ค่ะ อืม
ต้องเข้าไป present นำเสนอทำ proposal ต้องติดตาม ต้องคุยกับ
ค่ะ
owner คุยกับ influencer นะครับ
อืม
แล้วก็มี sales process ที่ค่อนข้างซับซ้อน
อ่า
เพราะฉะนั้นอย่างกรณีนี้ครับของเอมี่เนาะพี่เชียร์ว่าการที่มีเป็นเซลล์เชิงรุก
ค่ะ
แล้วมีความคุ้นเคยกับการขายงานให้กับ corporate
อ่า
เข้าใจเรื่อง sales process ตรงนี้
โอเค
นะครับน่าจะเป็น character ของ sales ที่เหมาะกับ StepsAcademy
อืมก็คือเอ๊ะที่ภาษาเขาเรียกเป็นอะไรนะคะพี่เล็กเหมือนแบบคำศัพท์เวลาที่เราสมมติว่ามีจะไปหา
นะครับ
หาคนแบบนี้มีควรจะใส่ job title เขาว่า
โอเค
ว่า sales representative field sale หรือว่า
ครับ
อะไรคะ
โอเค ถ้าเป็นแบบภาษา basic ที่สุดเนาะ ชื่อมันก็คือเป็น Field Sales Executive ก็คือเป็นเซลล์ที่วิ่งออกตลาดไปเจอลูกค้า
อืม ค่ะ อ่า
แต่แน่นอนครับ เรื่องของศัพท์แสง title ที่ใช้เนี่ย มันก็แล้วแต่แต่ละวงการนะครับ
ค่ะ
เช่นบางที่อาจจะเรียก Account Executive
อ่า
บางที่อาจจะเรียกเป็น Sales Consultant
ค่ะ
Product Consultant นะครับ
ค่ะ
อะไรก็ตามที่บางทีอยากจะยกวิทยาฐานะเนี่ยของแบบพนักงานขายเราให้มันดู
อ่า อ่าฮะ ค่ะ
senior มากขึ้น
อ่า
เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่ากำลังคุยใครก็ตามนะ ที่เรียกว่ามี authority ไม่ใช่เป็นแค่เซลล์ขายของ
อ่าโอเค
ครับ
เข้าใจละ
แต่ถ้าพูดกับเนื้อในจริงๆแล้วเนี่ยคนคนนี้คือต้องขาย
ค่ะ อืม
นะฮะคือเราจะต้องเข้าไปเก็บ requirement ลูกค้า
ค่ะ
นะหา pain point เขาให้เจอและสุดท้ายเสนออะไรก็ตามเพื่อตอบ
อ่า
requirement ข้อนั้นหรือแก้
โอเค
pain point และปิดการขายให้ได้ด้วย
อ
นี่คือ key หลักนะมี่เนาะเพราะถ้าสมมุติว่าเสนอเก่ง
ืม ค่ะ
ให้คำปรึกษาเก่งแต่ปิดไม่ลงก็เท่านั้น
ก็ไม่ได้ใช้เซลล์ถูกไหมคะ
ใช่ไหมครับ น้องเรียนถามมี่ว่าพี่ได้เข้าใจถูกไหมครับว่า คนคนนี้คือคนที่จะต้องปิดการขายและทำยอดให้กับบริษัทมี่
ถูกค่ะ
โอเค
ถูกค่ะทวนอีกทีก็คือต้อง job description ก็คือจะเป็นเปิดนำเสนอ solution พร้อมปิดการขายถูกไหมคะ
อืม ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าสมมุติว่า สมมตินะคะข้ามช็อตนิดนึงโอเคมี่รู้แล้วว่าเดี๋ยวมี่ต้องไปหาคนที่ตำแหน่งอาจจะเป็นเหมือนแบบ
อืม
field sales executive มาก่อนเนาะแล้วก็ถ้ามีเหมือนคนที่ช่วยเป็น
อืม
sales co เรื่องของข้อมูลได้ก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่ถูกไหมคะพี่เล็ก
ครับ เอาละครับใน episode นี้คงจะได้คำตอบกันไปแล้วนะครับว่าถ้าจะเลือกนักขายจะต้องเลือกประเภทไหนถึงจะเหมาะกับตัวธุรกิจของท่าน สำหรับท่านนะครับที่อยากให้ผมเนี่ยไขข้อข้องใจเกี่ยวเรื่องการขายใน Sales Clinic สามารถส่งเรื่องราวของท่านเข้ามาที่ Inbox ของ Sales หนึ่งศูนย์หนึ่ง ได้ตลอด แล้วพบกันใน episode หน้านะครับ